สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แน่นอนว่าเรานั้นนะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันอีกแล้วนะครับ ก็ในช่วงนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ยังอยู่ในช่วงปรีซีซั่นนะครับ และในตอนนี้เนี่ยก็ไปที่ฮ่องกงแล้ว ก็เรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยที่แฟนหงส์รอนะครับเกมปรีซีซั่นแบบเต็มๆรูปแบบการซ้อมต่างๆนะครับซึ่งก็มีการปล่อยมาแล้วนะครับเป็นคลิปการซ้อมของลิเวอร์พูลซึ่งถ้าดูนะครับจากคลิปการซ้อมตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นเริ่มมีความเข้มข้นนะครับในการซ้อมมากยิ่งขึ้นแล้ว หรือนะครับเมื่อความฟิตเริ่มมีมากขึ้นเมื่อเทียบกับแรกๆนะครับที่ยังดูต่อแตกกันอยู่เนี่ยตอนนี้นั้นจะเห็นว่านักเตะนั้นเริ่มมีการวิ่งนะครับการสอดประสานช่องนะครับหรือการวิ่งนำทางเนี่ยที่มากกว่าเดิมนะครับคือเริ่มที่จะเล่นเป็นระบบมากยิ่งขึ้น และก็เห็นได้ชัดเลยว่านะครับในฤดูกาลนี้ที่ดูนะจากเกมปรีซีซั่นหรือแม้กระทั่งรูปแบบการซ้อมของลิเวอร์พูลนั้น เริ่มจะมีการเล่นนะครับที่คล้ายนะครับเป็น original ของอาร์เนอร์เนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับหมายถึงว่ารูปแบบการเล่นคล้ายๆนะครับกับอาร์เนอร์ตอนคุมเฟนูดมากขึ้นนะครับเพราะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลจะมีการผสมเนาะยังมีรูปแบบการเล่นของ klopp แล้วก็อาร์เนอร์อยู่แต่ในตอนเนี้ยผมมองว่าอาร์เนอร์นั้นน่าจะเริ่มจัดเต็มนะครับในรูปแบบการเล่นของตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับก็เป็นหนึ่งฤดูกาลเลยที่ผมตื่นเต้นนะอยากจะเห็นว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนนะครับจะพัฒนาขึ้นไปมากหรือเปล่านะครับเมื่อเทียบกับซีซั่นที่แล้วไปต่อเรื่องที่2นะครับอีกหนึ่งสิ่งที่แฟนหงนั้นเป็นกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องแม็คอัลลิสเตอร์นะครับก็แน่นอนว่าแม็คอัลลิสเตอร์นั้นมีปัญหานะครับเรื่องความฟิตค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือกำศึกมาหนักมากๆเลยนะครับไล่ตั้งแต่ช่วงบอลโลกจนถึงตอนนี้เลยนะและนะครับเมื่อท้ายฤดูกาลพอลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้เนี่ยลิเวอร์พูลนั้นเลือกจะพักแม็คอัลลิสเตอร์เลยและพวกเราก็คิดว่าเดี๋ยวแม็กนั้นก็คงจะกลับมาแหละมั้งนะครับในช่วงปรีซีซั่นปรากฏว่าในช่วงแรกๆนะครับที่เป็นปรีซีซั่นเนี่ยแม็คอัลลิสเตอร์นั้นก็ยังไม่ได้กลับมาเลยนะครับไม่ได้ซ้อมร่วมเล่นกับทีมเลยด้วยซ้ำแต่ในตอนนี้เริ่มมีข่าวดีแล้วนะครับเพราะว่าแม็คอัลลิสเตอร์นั้นก็มาที่ฮ่องกงด้วยแต่จะเป็นการซ้อมแยกเดี่ยวก่อนนะครับเชื่อว่าจะเป็นการซ้อมนะครับไล่ระดับความฟิตของเขาก่อนแล้วค่อยไปรวมทีมกับเพื่อนนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับว่าแม็คอัลลิสเตอร์ฤดูกาลนี้นั้นนะครับได้พักแบบเต็มๆเลยเขานั้นจะกลับมานะครับในรูปแบบที่ฟิตมากๆนะครับเราคงจะได้เห็นนะครับแม็คอัลลิสเตอร์นั้นในเวอร์ชั่นนะครับที่ดีกว่าเดิมนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคือโดนน่วมเลยนะโดนเตะโดนอะไรนะครับและแม็คอัลลิสเตอร์จริงๆอ่ะตอนที่เขาอยู่ไบรตันนั้นขึ้นชื่อเลยนะเรื่องการสอดขึ้นไปนะครับเพื่อแบบไปยืนตำแหน่งในการยิงประตูผมมองว่าถ้าฤดูกาลนี้ฟิตมากกว่าเดิมนะครับเราจะได้เห็นนะครับรูปแบบเกมรุกของแม็คอัลลิสเตอร์ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นแน่นอนเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลเลยนะครับที่น่าจับตามองเลยในการเล่นของเขาแล้วก็นะครับในช่วงวันที่ผ่านมานี้นะครับเรียกได้ว่ามีช็อตฮาเลยนะครับก็คือเนี่ยฮูโก้เอกิติเก้นั้นเนี่ยก็จะมาตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลใช่ไหมแล้วก็ทางสกายสปอร์ตนั้นเนี่ยโอ้ก็มีการจับภาพรถเลยว่ารถคันนี้เนี่ยประเด็นเนี่ยมันเป็นรถคันเดียวกันกับตอนเวียตไงก็คือจับภาพเลยว่ารถคันนี้แหละก็คือเอกิติเก้อยู่นั้นและกำลังมุ่งตรงเข้าไปในลิเวอร์พูลแต่ลิเวอร์พูลนั้นได้มาปฏิเสธนะครับโดยบอกแล้วว่าเอกิติเก้นั้นมาตรวจร่างกายเนี่ยแต่ไม่ได้มาตรวจร่างกายนะครับที่เมืองลิเวอร์พูลไปตรวจร่างกายนะครับที่ลอนดอน เป็นเพราะว่านะครับต้องการให้เอกิติเก้นั้นเนี่ยบินตรงต่อไปฮ่องกงเลยในทันทีนะครับก็คือไปร่วม pre-season กับเพื่อนๆนั่นแหละมันจึงเป็นช็อตที่ฮามากๆเลยนะครับในท้ายที่สุดสกายสปอร์ตนั้นก็ลบคลิปนั้นรูปนั้นไปนะคือ feel แบบว่าแล้วไอ้รถที่ไปเนี่ยมันคือรถของใครกันแน่นะครับมันก็เลยมีข่าวลือไปว่าหรือจะเป็นนักเตะดิวดำดินของลิเวอร์พูลหรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวผมมองว่านะครับน่าจะเป็นการจับรถผิดเท่านั้นนั่นแหละครับก็คงไม่ใช่หรอกแต่ก็เป็นว่าเป็นบทสรุปที่น่าสนใจเลยว่าเอกิติเก้นั้นเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเสร็จเรียบร้อยแล้วและเดี๋ยวเขาจะตามไป pre-season ที่ฮ่องกงแน่นอนนะครับส่วนว่าจะได้เล่นหรือเปล่าผมว่าก็อาจจะยังไม่ได้เล่นนะคงได้ดูเพื่อนไปก่อนนะครับแต่ก็คงแบบว่าไป pre-season ปรับเรื่องระบบการเล่นการฝึกซ้อมนะครับและเดี๋ยวนะครับก็คงจะมีเกมจริงๆนี่แหละที่เขาจะได้เล่นแน่นอนในเกม pre-season ซึ่งไม่รู้นะครับว่าจะเกมไหนนะก็ต้องรอดูอีกทีสำหรับเอกิติเก้แล้วก็มีการปล่อยภาพหลุดนะครับของเอกิติเก้มาด้วยนะครับว่าเมื่อเดือนที่แล้วนั้นน่ะเขานั้นนะครับได้ใส่เสื้อนะครับของเจอราร์ดนะครับในฤดูกาล 1997-98 นะครับเบอร์ 28 ก็คือช่วงที่เจอราร์ดนั้นขึ้นมาใหม่ปีแรกเลยก็จริงๆแล้วไอ้เจ้าหนูเอกิติเก้นั้นน่ะเผลอๆเป็นเด็กหงส์ตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมกันนะครับเอกิติเก้นั้นเนี่ยถึงเลือกนะครับที่อยากจะมาลิเวอร์พูลเหลือเกินนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นแฟนหงส์อยู่แล้วนะครับไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมนั้นนะครับถึงกระตือรือร้นเลยที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แล้วก็หนึ่งสิ่งที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับเจ้าหนูนะครับลูก้าสตีเฟนสันเป็นดาวรุ่งนะครับที่อาร์เนอร์นั้นชอบมากๆเลยนะครับและนะครับ pre-season นี้ต้องการจะดูว่าเจ้าหนูคนนี้พร้อมหรือเปล่าในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับโดยเจ้าหนูวัย 21 ปีคนนี้เนี่ยก็มีประสบการณ์การเล่นนะถูกปล่อยยืมไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับและที่สำคัญเลยเป็นนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับเล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้แบ็คขวาได้กองหลังได้นะครับวิงแบ็คได้ปีกยังเล่นได้เลยด้วยซ้ำหรือจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ได้หมดเลยนะครับจึงนับได้ว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่อาร์เนอร์นั้นก็อาจจะอยากจะปั้นก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเล่นหลายตำแหน่งก็เป็นตัวเลือกที่ดีแน่และแน่นอนว่านะครับก็อาจจะเป็นตัวตายตัวแทนของโกเมสหรือเปล่าในอนาคตก็ไม่รู้นะครับแน่นอนโกเมสอยู่ลิเวอร์พูลต่อนะในฤดูกาลนี้แต่การที่มีนักเตะคนหนึ่งที่เล่นได้หลายตำแหน่งนั้นผมมองว่าเป็น option ที่โคตรจะดีเลยเพราะว่าการเล่นได้หลายตำแหน่งนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็คือประหยัด squad นักเตะแล้วนะครับและก็ตัวนักเตะนั้นก็ยังสามารถนะครับเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับในฐานะนักเตะดาวรุ่ง SG อีกด้วยนะครับค่อนข้างครบเครื่องเลยถ้าสามารถเอามาเล่นมาปรับปรุงได้ดีๆได้แล้วก็นะครับอาจจะเป็น choice ที่สำคัญหรือ choice ที่ดีเลยที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการสำหรับเจ้าหนูคนนี้แล้วก็นะครับอัปเดตเกี่ยวกับเคียซ่าบ้างดีกว่านะครับแน่นอนว่านะครับสำหรับลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็ตอนนี้นะครับเคียซ่าเนี่ยไม่ได้ไป pre-season กับลิเวอร์พูลที่ฮ่องกงนะครับโดยให้เหตุผลไปว่าเขานั้นนะครับยังฟิตไม่พอนะครับเดี๋ยวต้องเรียกความฟิตก่อนนะครับที่ลิเวอร์พูลนะครับแต่แน่นอนว่าทุกคนรู้นะครับว่าไอการที่เคียซ่านั้นไม่ได้ไป pre-season กับลิเวอร์พูลนั้นก็คือเขานั้นเป็นนักเตะนะครับที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์แล้วนะครับและเขานั้นเนี่ยก็คงจะต้องถูกปล่อยไป โดยในตอนนี้มีทีมยื่นข้อเสนอมาทีมแรกนะครับไปอตาลันตานะครับโดยยื่นข้อเสนอมา 10 ล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลนั้นน่าจะต้องการมากกว่านั้นในราคา 12 ล้านปอนด์หรือ 15 ล้านปอนด์เราก็ต้องรอดูนะครับว่าสรุปแล้วดีลของเคียซ่านั้นจะจบลงยังไงนะครับจริงๆก็แอบเสียดายนะแต่เมื่อนักเตะไม่ได้แบบว่าอยู่ในแผนการทำทีมของโค้ชผมก็มองว่าการที่ปล่อยเขาไปนั้นน่าจะเป็นผลดีต่อทุกฝ่ายนะครับก็หวังว่าจะโชคดีละกันสำหรับเคียซ่านะครับถ้าหากต้องย้ายกลับไปอิตาลีจริงๆก็ทั้งหมดนี้เป็นการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะครับก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีข่าวอีกมากมายเลยล่ะในอีกวันหนึ่งสองวันข้างหน้าและเดี๋ยวจะเจาะลึกนะครับเรื่องแผนการเล่นของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ด้วยว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคือตอนนี้ผมพยายามนะครับไล่ดูคลิปเลย pre-season เนี่ยมันจะมี2เกมใช่ไหมผมว่ามันอาจจะยังดูน้อยเกินไปหน่อยนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับอาจจะดูแผนการซ้อมด้วยคลิปต่างๆมากมายและเดี๋ยวนะครับมาเจาะดูนะครับว่าสรุปแล้วลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้มีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนบ้างที่พวกเรานั้นควรนะครับที่จะรับชมก็ฝากทุกคนด้วยละกันเนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและหากคุณนั้นนะครับอยากรับชมอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับจัดให้ตามคำขอแน่นอนวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ
เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไป
ผมเลยแนะนำบริการผ่าน YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละ 19 บาทหรือสมัครรายเดือนนะครับเพียง 69 บาทต่อเดือนเท่านั้นสามารถต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นมากมายและยังมีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมายหลากหลายด้วยนะครับทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก
add ไลน์มาที่ Berry 4K ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้น มีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติ ต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาด อย่าลืม add ไลน์มา
Berry 4K หรือสแกนหน้าจอนี้